แค่นอนไม่อิ่ม
ค่ะเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะอ่ะคุณอ่าคุณออกัส one how are you today?
I am happy.
โอเค คุณ Sunday, how is the weather today? คุณ Sunday, are you hear me? ได้ยิน teacher ไหมคะอ่ามองมองอ่าอยู่ในโลกส่วนตัวเขา คุณ Sunday
เออ
<laughs>
เนาะนักเรียนห้อง
อ่า how are you today คุณ Sunday?
Hello.
I am happy.
อืมอ่ะคุณ First, how is the weather today?
The weather today is hot.
โอเค คุณวินนี่ what day is it today?
Today is Thursday the thirteenth of
เท่าไหร่ วันที่เท่าไหร่ thirty. One more time.
thirty. Today is Thursday the thirtieth of September two thousand twenty-one.
อ่าตามจริงนะคะ ต้องอ่าน ต้องพูดว่า today is Thursday the the thirtieth นะคะ ถ้า thirty เฉยๆแปลว่า สามสิบ แต่วันที่ สามสิบ นะคะ เราต้องพูดว่า thirty นะคะ มีเถอะเบาๆด้วยนะคะ Today is Thursday the thirtieth of September twenty twenty-one นะคะ วันนี้เป็น uh, the last day นะคะ เป็นวันสุดท้ายของเดือน September นะคะ เป็นวันสุดท้ายแล้วนะคะ Tomorrow นะคะ เป็นวันที่หนึ่งนะคะ the first of October นะคะอ้าวฉะนั้นพรุ่งนี้เดี๋ยว teacher ถามนะว่าพรุ่งนี้เป็นวันอะไรเดือนอะไรต้องจำให้ดีนะคะ พรุ่งนี้เป็นเดือนตุลาคมแล้วนะคะ เดือนตุลาคมก็คือคำว่า
October.
October โอเค
ใกล้วันเกิดหนูแล้วค่ะ teacher
ค่ะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวค่อย Happy Birthday กันย้อนหลัง เอ่อ Happy Birthday กันนะคะ
เกิดหนูเหมือนกันวันที่ยี่สิบ
ยี่สิบตุลาคมเหรอคะ
พี่หนูเดือนตุลาวันที่สิบเก้า
ว่าโรงเรียนปิดแล้วอ่ะ <laughs> อ่าโอเคไม่เป็นไรนะคะ
ชื่อมันเกิดพี่หนูเจอได้ชื่อมันซันเดย์เลย
อ่ะโอเคนะคะ เอากลับมาเข้าสู่บทเรียนกันนะคะ Welcome to Thai class อ่าวันนี้นะคะ วิชาภาษาไทย Teacher จะให้ student นะคะ ได้ทำแบบทดสอบค่ะนะคะ แบบทดสอบนี้คืออ่าเรื่องที่เราได้เคยเรียนมาแล้วนะคะ ในหนังสือหลักภาษา
Teacher คะแล้วถ้าปิดเรียนแล้ว ยังจะมีโครงการที่รับเด็กเลี้ยงอยู่ไหมคะ
อืม เดี๋ยวต้องเดี๋ยวทางโรงเรียนจะแจ้งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าการที่อ่ะที่ที่ดำเนินโครงการนี้นะคะ อ่าน่าจะเริ่มวันวันจันทร์นี้นะคะ วันจันทร์นี้นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะ ดูว่าเออเป็นยังไง การตอบตอบรับแล้วก็การเข้าร่วมกิจกรรมดีไหมเด็กชอบไหมอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ถ้าดีหลายคนชอบแล้วก็อาจจะมีดำเนินการต่อไปนะคะ แต่ถ้าอาจจะมีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรนะคะ อาจจะจนไม่สามารถที่จะ ไม่ไม่ควรที่จะจัดต่อ อันนี้เดี๋ยวทางโรงเรียนก็แจ้งอีกทีหนึ่งนะคะ ดูก่อนว่าที่อาทิตย์หน้าที่เราดำเนินโครงการเนี่ย แล้วผลตอบรับแล้วก็เกิดประโยชน์ไหมมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะแจ้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้นเราเลยไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะ อ่ะโอเคเข้ามาสู่วิชาภาษาไทยเราก่อนนะคะ อ่ะนะคะสำหรับ ที่ teacher จะ ให้ test นี้นะคะ จะเป็น teacher จะส่งจะส่งลิงก์ Google Form ไปให้นะคะ ซึ่งจะมี ข้อสอบนะคะในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะ หนังสือหลักภาษานะคะ เวลามีคุณค่า นะคะ เรื่องสนุกแบบไทยพระศัพพสิทธิ์นะคะอ่ะสามเรื่องนี้
สนุกมาก ค่ะ
สามเรื่องนี้นะคะจะมีในข้อสอบอ่ามีใน Google Form ที่ teacher จะส่งไปให้นี้นะคะ วิธีการ เข้า Google Form นะคะ อ่านี่นะคะ Teacher สำหรับเด็กๆนะคะที่ Teacher ได้ส่งลิงก์เข้าไปแล้วนะคะ พอเราส่ง Teacher ส่งลิงก์เข้าไปแล้วทีนี้จะเจอหน้าแบบนี้
หนูใส่ชื่ออะไรไปเสร็จหมดแล้วแล้วก็พร้อมกดถัดไปแล้ว
ใช่ค่ะอาใส่ชื่อก่อนนะคะอ่ะอันนี้อันนี้ Teacher เอาเป็น อ่ะทดสอบแล้วกันนะคะ อ่ะครูปลานะคะ ทดสอบเด็กๆต้องใส่ชื่อนามสกุลให้เรียบร้อยนะคะ ชื่อเล่นอ่า อันนี้นะคะ อันนี้เป็นการทดสอบนะคะ ชื่อเล่นอะไร อย่าลืมใส่ห้องด้วยนะคะ เพราะว่าลิงก์นี้นะคะก็คือใช้กับห้องอื่นด้วย นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวจะไปปนกันอ่ะสมมุติว่าเพื่อนเด็กบางคนชื่อ เหมือนกันนะคะ ชื่อเล่นเหมือนกัน ฉะนั้นควรจะใส่ห้องด้วยค่ะ
อย่างคุณเฟิร์ส
ใช่
อย่างคุณเฟิร์สสามทับสามแล้วก็คุณเฟิร์สสามทับหนึ่ง
ใช่ คุณปันปันเอยคุณอะไรแบบนี้ใช่ไหมมีตั้งหลายคน ฉะนั้นใส่ห้องด้วยนะคะอ่ะกดถัดไปเลยนะคะ กดถัดไปเสร็จแล้วก็จะมีข้อสอบให้
กดเข้าไปแล้ว
นะคะ ใช่อ่ะสมมุติข้อหนึ่งค่ะ ดินพอกหางหมูมีความหมายตรงกับข้อใดนะคะ มีตัวเลือกให้สี่ข้อ
หนูก็
สมมุตินะคะว่าเด็กๆเลือกข้อที่หนึ่งหนูก็แค่กดคลิกไปที่ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะนะคะ แต่ถ้าหนูคลิกเล่นอ่ะสมมติคลิกมาเป็นเปลี่ยนข้อเป็นข้อสี่อย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วแต่แต่เลือกเอานะคะ ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องก็เลือกเอา สมมติอ่ะคลิกข้อที่หนึ่งข้อที่สองอ่ะสมมติตอบอะไรก็ว่าไปนะคะอ่ะมั่วมั่วไป ไม่ใช่มั่วนะ หมายความว่า teacher ทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ เด็กๆอย่ามั่วนะลูกนะ อันนี้ไม่มีการจำกัดเวลา ฉะนั้นตั้งใจอ่านให้ดี แล้วก็เลือกคำตอบที่ถูกต้องนะคะทำให้ครบทั้งหมด สิบห้า ข้อนะคะอ่าเมื่อครบ สิบห้า ข้อแล้วนะคะ เราจะไปดูย้อนดูก็ได้นะคะ เลื่อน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 ไปนะคะ ว่าอันไหนจะแก้ไขไหม อันไหนตอบถูกไหมตรวจสอบให้ดี เมื่อเรามั่นใจว่าเราตรวจสอบให้เรียบร้อยแล้ว ตอบครบ สิบห้า ข้อแล้วก็กดคำว่าส่งค่ะนะคะ เมื่อกดส่ง อันนี้ teacher ไม่กดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปประมวลผลนะคะ จะมีคะแนนอะไรอย่างนี้ให้ ซึ่ง teacher จะไม่ทำนะคะ แต่ให้เด็กๆเป็นคนทำแล้วก็กดส่งด้วย ถ้าใครไม่กดส่งจะไม่มีคะแนนให้นะคะ ก็ถือเหมือนกับว่าไม่ได้ส่ง teacher นั่นเองที่ทำไปก็จะสูญเปล่านะคะ อ่ะโอเคทำได้ไหมคะ
ดูท่าแล้วง่ายนะคะ teacher
ง่ายง่ายง่าย
Teacher คะ
ครับ
คุณข้อหางหนูหนูรู้แล้วเพราะแม่เคยบอกไว้
ใช่ค่ะ เคยทำกันแล้วในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ Google Form แบบนี้ อ่าตรวจให้ดีต้องทำครบ
ก็ teacher เห็นเราอยู่เฮ้ย
สิบห้าข้อ แต่สำหรับ
teacher เห็นแล้วโอ้
อ่ะ stop your microphone นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้เข้าเรียนนะคะ ก็สามารถทำได้ อันนี้ทำให้ได้ถึงวันศุกร์เลยนะคะ หรือถ้าเหตุบางคนมีเหตุจำเป็นจริงๆนะคะ ก็ลองคุยคุยแชทกับ teacher เป็นการส่วนตัวก็ได้นะคะ ว่าขอทำเลื่อนเป็นวันนั้นวันนี้วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรก็ว่าไป แต่บอกเหตุผลความจำเป็นดูด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะ ก็เดี๋ยวส่งลิงก์ไปแล้วนะคะ เด็กๆก็เขียนชื่อเลขที่ชั้นอะไรให้เรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวไปปนกับห้องอื่นเขานะคะ โอเคค่ะ ใครมีอะไรจะสอบถามไหมคะ
จะส่งให้กี่โมงเหรอครับ
ส่งไปแล้วค่ะ เป็นในไลน์กลุ่ม ใช่ไหม คุณอาชิเห็นหรือยัง
อ๋ออ๋อ บ๊ายบายครับ teacher
เดี๋ยวค่ะ say goodbye กันก่อน อ่ะ คุณวินเอ่อไม่เอาค่ะ นะคะ เมื่อกี้ห้ามทำอีกนะคะ
Teacher
อ่ะ คุณออกัสวัน
เมื่อกี้ teacher กระตุกหรือเปล่าคะ
say thank you ค่ะ
My favorite hand together. Say thank you, teacher. One, two, three. Thank you teacher.
Thank you teacher teacher เราเธอครับ
Thank you, teacher.
ค่ะ อ่ะ เคลียร์งานนะคะ
Goodbye teacher
เคลียร์งานแล้วก็ทำแบบทดสอบนี้ด้วยนะคะ ค่ะ
Goodbye teacher.
Goodbye ค่ะ See you again tomorrow.